ให้บอกให้เขาอย่ารู้ล่ะ ให้เขา เขาเอาอันเดียว
ใส่นมด้วย
เจ้า ถ้าไม่กินนมก็สั่งได้ค่ะ
Me also two. This you make for me two. No one.
เขาเอาสองอันกันเนาะ
สองอันสองอัน
ให้เขาทิ้งไว้นี่
ย่างย่างชักอร่อยขอสองอัน
我要三个
<laughs> ซันเกอร์ก็สาม
สามอัน
สามอัน
我要เท่ากับ
你要三个啊
我要三个
เออ
好好好。
ยากไหม
ไม่ยาก
เรียนภาษาก็เรียนอยู่
อยู่ที่ใช้
ภาษาจีน
เรียนไม่ยากอยู่ที่ใช้
เออ
ต้องขยันต้องขยันใช้
ตลอด
เออ ไม่งั้นลืม
ชินไป
ใช่จะชินไปเอง
อะไรก็แล้วแต่พูดถึงว่าถ้าเราเรียนมาถ้าเราไม่ใช้ลืมหมด
ลืมหมดใช่ไหมลืมหมด ผมถ้าไป
ก็เหมือนกับสวดมนต์อ่ะ เหมือนกับสวดมนต์อ่ะถ้าเราไม่สวดลืม ถ้าใช้อยู่ทุกวันก็
มีอ่านหนังสือนั่นแหละเนาะถ้าอ่านทุกวันก็จะได้แปล
ใช่ใช่ต้องขยันใช้มัน
หน้าหน้าไม่อ่านสักทีมันก็ลืมหมดแล้ว
ขนมพื้น
อันนี้ของยูนานเจ้ะ
ผมอยู่นาน
อ่าค่ะ ไม่ใช่ คนละอันเนาะ
ครับ
谢谢谢谢。
เออดีนะเลย